สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้กกอกฝนตกอีกแล้วค่ะนะคะ โอ้โห ก็แรงอยู่เหมือนกันนะคะ เพิ่งมาถึงเนาะ เพิ่งมาถึงนะคะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ FC ฝนก็มาแล้วนะคะ นู่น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 ตกตูมแรงมากเลยนะคะ ถ้าใครดำนานี่เหมาะมากนะคะ ที่จะมาดำนาเนาะ เพราะว่าฝนตกแรงนะคะ ฝนตกแล้วก็แดดออกด้วยนะคะป๊าด ฝนตกผัดแดดออกบาดนี้ นี่นะคะ ท้องฟ้าแบบมืดเลยนะคะ สายฝนมาแบบอย่างแรงนะคะ น่าจะมาอีกนะคะ นี่ดูแล้วนะคะ ก็คงจะตกนานอยู่เหมือนกัน บรรยากาศที่สวยงาม อ้าวนอนแล้วนะคะ พี่เอ็ม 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 เอ้ย ทำท่าพี่เอ็มครับ โอ้ย งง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  รู้ชื่อตัวเองซะด้วยนะคะ น่ารักมากเลยทำ พี่เอ็ม นอนหรือยังลูกนอนหรือยัง ทานข้าวเที่ยงหรือยัง ทานหรือยังข้าวเที่ยง เอารองเท้าแม่ไปซะแล้ว FC ดูนะคะ มันเขี้ยวนะคะเนี่ย โอ้ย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  หยุดเลย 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 ทำตาขาวๆมาด้วยนะคะ สัญญาณบอกว่าไม่หยุดนะคะ FC เดี๋ยวจะไปแย่งก่อนนะคะ FC เราไปแย่งกันปะ เอามารองเท้าแม่นะมะ รองเท้าแม่ โอ้ ไม่เอา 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 ลูกไม่เอา เอามา เอามา ขอหน่อย ฝนจริงตกแรงด้วยนะเนี่ย โอ้โห สายฝนนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ มืดเลยนะคะ ตอนนี้คือขาวไปหมดเลย นี่นะคะ ป๊าด ดีนะที่มาถึงบ้านก่อนนะคะ อันนี้ผักกระแยงนานะคะ FC โอ้นี่กำลังขึ้นยอดเลย เวลาเราหาหน่อไม้มันก็แกงเนาะอันนี้ก็ นี่นะคะอันนี้คือมะละกอนะคะที่แบบมีกิ่งก้านเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราค่อยหาที่ปลูกนะคะก็จะไม่หาที่แบบน้ำขังเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรากมันเน่า นี่นะคะอันนี้ได้แล้วค่ะ FC นะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองหรือเปล่านะคะอาจจะเรียกไม่เหมือนกันมีลูกออกมาแล้วนะคะแต่ก่อนนี้ฮิตกันมากเลยนะคะอันนี้มีลูกออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มานะคะควักเอานะคะเดี๋ยวแยกกระถาง ใบด่างๆนะคะ FC สวยมากเลย ดูตัวเล็กค่ะ FC มาแล้ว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 โอ้ยดื้อมากดื้อมากเลยนะเนี่ย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา พูดว่าดื้อแล้วมาหา นี่นี่นี่มาโอ้ยนี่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  อุ้ยไม่เอาไม่เอานะคะ เนี่ยฟ้าร้องแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักแพรวนะคะนี่ ใส่ส้วไก่นะ FC ผักแพรวสวยมาก อันนู้นเป็นดอกบ้านบุรีนะคะ FC นี่เขากวางอันนี้ยังไม่ได้เอาเชือกไปมัดนะคะแต่ว่าอันนี้เสร็จแล้วค่ะนะคะ ก็จะเป็นเขากวาง ที่แบบตกแต่งเสร็จนะคะส่วนอันนู้นยัง นี่นะคะเดี๋ยวมาต่อกันที่นะคะ อันนี้นะคะ พัสดุนะคะเป็นถุงมานะคะเดี๋ยวให้พ่อมาแกะค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ
คุณ
นี่คุณนิตยา สีแสงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะ
เดี๋ยวว่าส่ง
ผู้ส่งมาให้
หนังสือ
น่าจะเป็นของสำคัญอยู่
เพื่อมาสานต่อ
เพื่อมาสานต่อเพราะว่ามีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมพ่อ
แกเห็นไปนวดอยู่ร้านแบบนั้นนะ
อ๋อเห็นไปนวดอยู่ร้านชิดอ๋อก็เลยบอกว่าเห็นคุณแม่เป็น มีฝีมือนะคะขั้นพื้นฐานแต่อันนี้ก็เคยเรียนนะคะก็มีใบนะคะประกาศนียบัตรเรียบร้อย อ๋อ เป็นหนังสือนวดนะคะเนาะ ก็ แสดงจุดนะคะที่สำคัญใช่ไหมพ่อก็เลยส่งมาให้นะคะ
กลัวไปจับผิดจุด
อ๋อกลัวจะผิดจุด โอเคนะคะเป็นหนังสือนี่แหละนะคะความรู้ทั้งนั้นเลย
โอ้แล้วก็วิธีทำใบตองใบสีใบเสือ
โอ้ยสุดยอดมากนะคะโอ้ สุดยอดสุดยอดนะคะนี่จุดแขนจุดอะไรต่างๆนะคะก็มีระบุมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเรียนเพิ่มเติมนะคะเรามีหนังสือเราก็รู้เนาะแล้วก็โอ้โหมีของสวยๆงามๆมาให้ด้วยมาดูหน่อยนิดนึง อ๋อเกี่ยวกับภาชนะใบตองนะคะ งานใบตองนะคะโอ้โหนะคะดูจากปกนะคะ FC ทำไมสวยขนาดนี้นี่อันนี้เขาเย็บใส่ตะกร้านะคะแล้วก็ใส่ขนมหวาน เดี๋ยวเราก็ค่อยหัดไปเพราะว่าใบตองแถวเราไม่ค่อยได้ซื้อนะคะมันก็มีเยอะ อันนี้เราดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ โอ้นะคะงานฝีมือนี้ก็พอเป็นนะคะเพราะว่าแต่ก่อนคุณแม่นะคะก็ ไม่ว่าใครแต่งงานนะคะก็เคยเย็บนะคะ
เคย บายสี
บายสีนะคะเขาเอิ้นว่าพาขวัญเนาะ บายสีนะคะเวลาแต่งงานนะคะคุณแม่ก็ไปทุก ก็หลายงานนะว่าได้เกือบจะทุกงานอยู่เหมือนกันนะคะพอไปช่วยยายอุ่นนะคะทำนะคะ ศิษย์ยายอุ่นแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำสวยนะคะแต่ถ้ามีหนังสือแบบนี้มาไม่แน่นะคะเราก็อาจจะทำสวยขึ้นนะคะ พับกีบบัวสายเนาะโอ้นะคะ ก็มีหลายพับเลยนะคะต่อไปก็คงจะได้ทำสวยขึ้นกว่าเดิมนะคะต้องขอบคุณนะคะคุณ นิตยาหรือเปล่าพ่อ นะคะที่ส่งมาให้นะคะ งานฝีมือต่างๆเย็บปักถักร้อยนะคะโอ้ครบหมดเลยนะคะเนี่ย เราก็ได้ดูคร่าวๆแล้ว จาน
ลองเลยไหมเนี่ย
กลีบเล็บครุฑ ลองพ่ออยากนวดแล้วนะคะตอนนี้คือได้หนังสือมาปุ๊บก็อยากจะใช้บริการแล้วนะคะ FC อยากจะให้เรียนเลย <laughs> โอ้ยอยากให้เรียนเร็วแท้เนาะ
จุดที่3เอว
เอวก็จะมีจุดนะคะ
จุดที่4กดเอว
ไม่ใช่ว่าเราจะไปกดตรงที่กระดูกนะคะมันจะมีเส้นของเขาอยู่นะคะข้างๆโอ้ยสวยมากเลย นี่ทำเป็นที่ครอบนะคะรองนะคะ FC ดู สุดยอดเลยใส่ขนมหวานขนมไทยต่างๆนะคะ นี่เราก็จะได้แบบเรียนรู้ไปเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่สาวนะคะที่ส่งมาให้นะคะจากแดนไกลเลยนะคะ วิธีเย็บอะไรต่างๆนะคะมันจะมีหลายๆอย่างเนาะโอ้อันนี้เป็นอะไรเนาะ อันนี้อะไรคะพ่อ
แจกันบ่เห็นบ่ดอกไม้
แจกันนะคะกลีบอันนี้เวลาไหว้ครูนะคะนี่จะใช้นะนี่
พันห้า
แล้วก็ขันห้าเนาะ
พัน 32
ขันห้าขันแปดก็ได้นะคะ FC ก็สามารถทำได้หมด
โอ้นี่
โอ้สวยดีนะเนี่ยใส่กระถางก็ยังได้เลย วันครูก็สามารถเย็บได้นะคะโอ้ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ส่งสิ่งดีๆนะคะหนังสือดีๆมาให้แม่อ๊อฟกกอกนะคะเดี๋ยวก็
ลองเลย
จะนะคะ มาเรียนรู้นะคะ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขอบคุณด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณพี่นิตยานะคะมากๆเลยค่ะที่ส่งนะคะ ความรู้มาให้นะคะ เป็นหนังสือนะคะ ก็
วิธีกดจุดกดจุด
ขอบคุณนะคะที่แนะนำนะคะ สิ่งดีๆให้กับหนูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ